อืมอย่างเรื่องล่าสุดอย่างเรื่องล่าสุดที่จะต้องเบรกกระทันหันมันมีผลกระทบต่อเรายังไงบ้างสำหรับริชชี่
จริงๆหนูในฐานะนักแสดงหนูรู้สึกว่าเราก็เหมือนเข้าไปทำแบบ
หน้าที่
หน้าที่เราแบบ แล้วก็เราเราเราก็ไม่เราก็ไม่ได้แบบสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นในส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็เหมือนหนูก็ทำเต็มที่ในการแสดงก็ก็เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราเรามีรู้สึก
น้อยไหม
นอยหรือว่าเสียใจไหม
ถ่ายทำเสร็จแล้วแต่ไม่
เพราะว่ามันกำลังจะ on air อีกไม่กี่
ได้ เออ
สัปดาห์ข้างหน้า
อืม
ก็ จริงๆก็หมายเหมือนหมายถึงว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะ control ได้
อ่า
อืม
แล้วก็เราก็ เราก็จริงๆเราก็รู้สึกว่าเหมือน มันอาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีหลายคนที่เขาเขาต้องเหมือน
เออ
มีผลกระทบหรือว่าตัดสินใจเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็
ครับ
เรารู้สึกว่าเราก็เหมือนแค่แบบเออให้กำลังใจทีมงานหรือว่าให้กำลังใจแบบคนที่เหมือนทำงานร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนแบบเราจะต้องแบบ
อ่าใจเราอยากให้
อ่าจริงจริงจริงๆวันนั้นพอได้รับทราบข่าวแล้วทางผู้ใหญ่เขาว่ายังไงกับเราบ้าง
จริงๆหนูไม่ได้มีผู้ใหญ่มาคุยกันในส่วนนี้
เออ
แล้วก็เราก็ แบบจริงๆแทบจะเห็นจากแบบในสื่อเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็คือรู้พร้อมรู้พร้อมทุกคนจากผู้สื่อ
เห็น ทราบตามข่าว
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ทำงานไปแบบปกติแบบมี
ข่าว
อ่าอัด เขาเรียกอะไรคะเหมือน พี อาร์ อะไรก็ไปแต่ว่าเหมือนถ้า
คืออัดรายการตาม พี อาร์แผนโปรโมท
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ ไม่ได้มีใครมาแบบแจ้งหลังจากนั้นเลยค่ะ
อ่าอ่าอย่างนั้นเพราะวันนี้เราอยากจะถามว่ามันจะได้แบบกลับมาเมื่อไหร่อะไรมันจะยังมีความหวังอยู่ไหม
ใจ มีอัปเดตกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มหรือในกลุ่มเราที่ถ่าย
เรายังมีความหวังอยู่ไหม
นักแสดงทีมงาน
ทำ หรือนักแสดงเพื่อนนักแสดงกันเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูแบบไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็เหมือน แฟนคลับก็ถามเยอะว่า on เมื่อไหร่หนูก็บอกจริงๆน่าจะรู้พร้อมกันเพราะว่าแบบ
เออ
เขาก็เขาเหมือนเราก็เป็นเหมือนเราทำ part เราจบไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเขาก็มี พี อาร์ ดูแลต่อ
ครับสำหรับใจลิชชี่
อืมจริงๆพอแฟนคลับมาถามนี้เรามีคำตอบให้เขายังไงบ้างอ่ะ
หนูก็บอกว่าถ้ารู้แล้วบอก
อ๋อ
โอ้หนูอยากรู้เหมือนกัน
ก็หรือว่าอยากรู้เหมือนกัน
ก็คือใจก็อยากให้ on เหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดมันมีอะไรสั่งลงตัวทางผู้ใหญ่โอเคอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ค่ะก็จริงๆพี่ๆเขาก็ถามนะคะเหมือนเขาก็บอกว่าเออแบบมีผลงานอะไรต่อไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าอาจจะต้องเหมือน รอโปรเจกต์แบบเดี๋ยวถ้าหนูมีงานอื่นเข้ามาจะมาอัปเดตนะคะ
อืมจริงๆจริงๆรู้สึกไงบ้างนานๆทีเราจะมีผลงานแต่กำลังจะเกิดแต่ดันโดนคุมกำเนิดซะก่อน
รู้สึก
จริงๆก็ รู้สึกว่ามันแบบมัน มันก็หนูคิดว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่หนูจะแบบรู้สึกว่า
ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้น
เออ
ใช่ใช่
กับเราใช่ไหม
ก็
เออ
ก็ อืมมัน ไม่รู้ว่าหนู
ไม่งั้นพี่ถามดิ เดินเรื่องมาหมายถึงว่าที่ถ่ายทำมามันเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกเรากับเรื่องนี้
เนื้อ
เรื่องเรื่องละครน่ะเนื้อหาละครเป็นยังไงบ้างพอเราได้ถ่ายทำจบแล้ว
อ๋อเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะ
ละครละคร
เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นมาลีคือนางเอกชื่อเหมือนแม่มาลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็รับบทเป็นมาลีแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่เหมือนเขามีการทำเครื่องหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเฉพาะตัว แล้วก็เป็นเรื่องราวแบบเกี่ยวกับ ความดราม่าที่ คุณแม่เหมือนถูกใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องเหมือนพยายามหาความจริงให้ได้เพื่อที่จะแบบกอบกู้ศักดิ์ศรีของคุณแม่คืนแล้วก็มีเรื่องของผู้หญิงที่เป็นชาวนาเมืองแบบเขาเรียกเป็นหญิงนาเมือง
อืม
ในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเหมือนเราก็อยากเรียกร้องสิทธิให้เขาหรือว่าเราก็เข้าใจเขาแล้วก็อยากช่วยเหลือ
อ่า อืมเพราะในเรื่องคือพระเอกจะต้องรักนางเอกมาก
จริงๆพระเอกเป็นคนช่วยเหลือนางเอกค่ะเหมือนไม่ตั้งแต่ในวัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะที่เขาเหมือน เจอ เรื่องกับเหมือนคุณแม่เขาที่ถูกใส่ร้ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วพระเอกก็ไปช่วยเอาไว้ แล้วก็เลยเหมือนกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนเขาก็จะเหมือนต้องสืบสวนเรื่องนี้เหมือนกันแล้วเราก็เราก็พยายามสู้ด้วยตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ มันจะแบบเหมือนมีความแบบเหมือนว่าคิดว่ามันจะออกแนว
ดำอ๋อ
เหมือนสืบสวนสอบสวนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นมีความรักด้วย
เออเพราะอย่างคนจะจับไปว่าถ้า on ปุ๊บกลัวคนจะไม่อินพระเอกกับนางเอกที่มันต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยดิชี่อยากจะโปรโมทว่ามันมีมุมอื่นที่แบบสืบสวนดราม่าหรือว่าอะไรให้มันดูเชิญชวนแขกโปรโมทเรา
แบบอย่าโฟกัสแค่เรื่องความรักของ
เออ
พระเอกอะไรเงี้ย
เออ
มันมีช่วงไหนที่แบบดูน่าตื่นเต้นมาก
จริงๆบทมันสนุกมากเลยค่ะแล้วมันก็หลากหลายแบบหลายมุมแต่จริงๆสิ่งที่รู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็งานวันนี้ด้วยก็คือคือจะบอกว่าฉากแล้วก็ทุกอย่างความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พี่ใหม่เขาเซตทุกอย่าง
เออ สรรสร้าง
มันมันสวยงามมากจริงๆค่ะก็รู้สึกว่าถ้าถ้ามีโอกาสได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเรื่องความสวยงามของของความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือความน่าสนใจในฉากแล้วก็ในบทบาทที่มันเข้มข้น
ใช่
อืมก็หวังว่า
อยากให้แฟนๆแบบเปิดใจไหมคะแบบเออให้แฟนๆเปิดใจดูไหมเอออะไร
เออเออเปิดใจแค่ไม่ต้องไปโฟกัสอย่างเดียวเพราะว่าตอนแรกเขาวาง character มาว่าพระเอกต้องรักนางเอกมาก
ก็ เออ หนูก็หนูก็ไม่รู้ว่าแบบ <laughs> เป็นไม่รู้ว่าว่าเราแบบ ไม่รู้คือหมายถึงว่าหนูก็เข้าใจ
ในบริบทที่มันเกิดขึ้น
สถานการณ์
ใช่ค่ะก็จริงๆก็ ถ้ามัน มีโอกาสที่เหมาะสมที่ผู้ใหญ่เขาจะตัดสินใจยังไงก็รู้สึกว่า ก็เราก็เข้าใจแล้วเราก็ทำดีที่สุดแล้วในด้านของเราเลย
อ่า ก็เราก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูน่าติดตาม
ก็น่าดูนะคะก็อยากก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนได้ดู
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบ
ที่ผู้กองให้กำลังใจหลังจากที่เห็นว่าผลงานของเรากำลังจะ on air แล้วอะไรเงี้ยเขาให้กำลังใจยังไงบ้าง
อืมจริงๆเขาก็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 รู้ว่าหนูทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็พยายามไปตอนนี้เราก็เหมือนไปพักผ่อนทำกิจกรรมเหมือนไปเดินป่าไปทำอะไรแบบเหมือนก็แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวัน
อืม อืม
เหมือนตัวกรเองก็หายไปเหมือนกันพร้อมกับริชชี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนค่ะ
ก็คือ status ว่างงานเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะก็อยากเหมือนช่วงนี้เราก็เหมือนเหมือนไปเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนแบบไป
ไปท่องเที่ยวเหรอ
ไปใช่ค่ะไปพักผ่อนแล้วก็เหมือนเหมือนอยาก
ใช้ชีวิตพักผ่อน
relax แบบหลายอย่างด้วยค่ะรู้สึกว่าลองไปใช้ชีวิตแบบที่เหมือนทำให้เรา recovery ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากความเครียดหรืออะไรก็ก็เลยตอนนี้อยากลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูสักพัก
อืม
อ๋อแต่ถ้าเกิดมีงานติดต่อมาก็ยินดีรับทั้งคู่ใช่ไหมครับ
หนึ่งก่อน ยินดีรับค่ะ
ตอนตอนนี้ขออนุญาตแบบความเครียดที่เกิดขึ้นอะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับเรื่องอะไรบ้าง
คือหนูรู้สึกว่าจริงๆเหมือนหนูอาจจะเป็นคนเชียงใหม่นะคะหนูรู้สึกว่าอยู่ความรถติดหรือ
มลภาวะ
อ๋อ
ฝุ่นเยอะหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่ากลับบ้านแล้วก็ได้อยู่กับคุณแม่ได้อยู่กับธรรมชาติก็รู้สึกว่ามัน
อ๋อ อืม
relax ดีค่ะ
อืมแต่หนูยืนยันได้เนอะทั้งคู่แบบไม่ได้หายหน้าไปไหนก็ยังรับงานอยู่
ค่ะก็หนู
สามารถจ้างงานได้
ใช่ค่ะหนูกับก๊อฟก็ยังรับงานอยู่ค่ะก็ถ้าใครสนใจหรือว่านึกถึงพวกหนูก็ยินดีค่ะ
ติดต่อมาได้เลยเนาะ
ก่อนที่มาเยี่ยมญาติเยี่ยมญาติถึงห้อง
เออ
ผู้ชาย
ติดตามผู้ชาย